BarberclubThailand รีวิวทรงผมนักบอลเริ่ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเม่นครับ
ทีมบอลที่เม่นชอบ ทีมอะไร
ทีมตัวเองครับเพิ่งมา
ทีมตัวเองนะ
ครับผม
ตรงและตุงอะไรสักอย่างเมื่อกี้
ตรงเป็นตุงพี่
ตรงเป็นตุงนะเอาโอเค
เพิ่งมาปีแรกครับครับ
นักบอลที่เราชอบอะชอบอะไรนักบอล
ชอบ นักบอลเดินสายครับไอเมสซี่อุดรนี่
เมสซี่อุดรอ๋อที่แบบ
เพื่อนผมอะ
แน่นๆหน่อยนะ
ใช่ไทยไม่ตัวเล็กๆไทยถาวรนะ
แต่แบบแรงมากนะคนนั้นนะ
ใช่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 
โอ้เมสซี่
เมสซี่อุดร
เมสซี่อุดรโอเค
วัชรพงศ์สุบินเพื่อนผม
ทรงผมที่เม่นคิดว่าเหมาะกับนักบอลที่จะทรงอะไร
จง taper fade อะพี่
taper fade นะ
ใช่ fade สามด้านอะ
fade สามด้านนะขาวๆนิดนึง
ครับ ใช่พี่สั้นๆหน่อย
สั้นๆหน่อย
จะได้แบบสบายๆ
สบายๆวิ่งมงเลี้ยงเลี้ยงอะไรได้
ใช่ใช่ ใช่พี่ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากตัดกับเม่นเนี่ยต้องไปตัดที่ไหนเดี๋ยวเราฝากร้านหน่อย
ตัดที่23 October พี่
อ๋อไม่นี่คอเบอร์เหมือนกัน
อยู่จันทบุรีครับ
จันทบุรีนะโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณเม่นมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ